ในเมื่อหลวงศักดาทำดีแล้วไม่ได้ดี กูไอ้หลวงศักดา ก็จะไม่ขอสร้างความดี
หมายความว่ายังไงอะ
กูจะเลวให้สุดขั้ว ช่วยทุกคนได้เห็น กูจะขอตัดขาด กับไอ้พวกในเมืองหลวง จะขอไปตั้งต้นชีวิตใหม่ อยู่ในเมือง กูเปรียบเสมือนหมาตัวหนึ่ง กูขอไปเป็นเสืออยู่กลางป่า ไอ้หลวงศักดา ที่เคยจงรักภักดี ต่อจากนี้ไม่มีต่อไปแล้ว หลังจากนี้ กูจะตั้งต้นตัวเองเป็นโจร ออกปล้นจี้ กูจะเปลี่ยนชื่อใหม่ จากหลวงศักดา เป็นเสือดำ
ท่านหลวง คิดดีแล้วเหรอท่าน
มันทำไมเป็นแบบนี้จ้ะพี่
สิ่งที่คุณหญิงดวงเดือนห่วงคือลูกชายทั้งสองซึ่งยังเล็กอยู่
กูเลือกเส้นทางเดินของกูนะ ต่อจากนี้กูคือโจร กูคือเสือดำ ไอ้คำพูดเพราะๆไอ้พวกปากปลาใสเจอเครื่องทองไอ้พวกในเมืองหลวง กูไม่อยากได้ยินกูไม่ชอบ จ๊ะจ๋า คุณขาครับผม อย่าพูดให้กูเสือดำได้ยิน หลังจากนี้ มันจะมีเพียงแค่ ไอและอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจไหม อีเดือน
เข้าใจจ้ะพี่
เข้าใจกับพี่เหรอ ไอ้ มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
รู้แล้วจ้ะ
รู้แล้วจ้ะ หูมึงแตกเหรอ กูถามเนี่ย มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
กูรู้แล้วจิบหาย
เออ กูชอบแบบนี้ อย่าพูดเพราะให้กูได้ยินอีกนะ จำไว้ด้วย ตัวอย่างมีแล้วนะ พวกมึงเห็นตัวอย่างแล้ว ว่ากูไม่ชอบอะไร อย่าพูดคำเพราะเพราะให้กูได้ยินอีก พวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับนายท่าน
เข้าใจคนรับในท่านเหรอ
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยตีนโอ้ยล่วงเละ กูแตกปะวะ อ้าวเป็นส้นตีนอะไรกันเนี่ยเขาเตะกู
<laughs> เออมึงต้องพูดแบบนี้
ชอบหรอกครับนายท่าน
ชอบหรอกครับนายท่านครับนายท่านเหรอฮะ
โอ้ยจะรอดอยู่แล้วมึง
จำใส่กะลาหัวไว้ด้วย กูไม่ชอบอะไร อย่าทำ
มองเหี้ยอะไรล่ะ
เออกูชอบ
เอา
แบบนี้
ถูกใจเหรอ
เออ
ชอบแบบนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยได้ได้สัก
<laughs> มันช่างไพเราะสนอหูกูเสือดำจริงๆ
แม่งอ่างเลยเดี๋ยวกูอ่างเลยพ่อ
นี่
กูรักมึงนะ
กูก็รักมึงไอ้หนู
เออ
<laughs>
เดี๋ยวใครซาวเบียร์นะพ่อเจอหนูแน่
ใจเย็น
เดี๋ยวกูแจกนมนะ
กูไม่ชอบอะไร ไม่อยากเห็นไม่ได้ยินอะไร อย่าทำให้กูเสือดำต้องโกรธ
น้าอ่อน
จำใส่กะลาหัวพวกมึงทุกคนเอาไปด้วย